บ้านดนตรี วิถีไทย โดยบริษัท เคโอวาย ประเทศไทยจำกัด สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนทุกท่านนะครับทุกภาคของประเทศไทย กับรายการบ้านดนตรีวิถีไทยครับโดยพิธีกรผมหนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมหนังตะลุงน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรม ศิลปินพิการทางสายตาครับเอ่อ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านทุกๆคนวันนี้เป็นรายการบ้านดนตรีวิถีไทยนะครับเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเราชาวไทย ตั้งแต่ยุคสมัยก่อนการโบราณที่ผ่านมาครับอยู่แบบพอมีพอกินแบบพอเพียงตามรอยพระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับและวันนี้เป็นวันพิเศษครับเป็นวันแรกกับการแนะนำรายการบ้านดนตรีวิถีไทยโดยบริษัทบ้านดนตรี เคโอวาย ประเทศไทยจำกัดครับโดยนายห้างก้อยวีรพันธ์ผู้อยู่เบื้องหลังการทำรายการตรงนี้นะครับทางช่องโชว์ใต้ ทางจานส้ม ไอ พี เอ็ม ครับ พบกับ น้องเดียวสวนแว่นทองเป็นวันแรก ศิลปินที่ท่านให้ความรักความเมตตาครับวิถีชีวิตของธรรมชาติธรรมชาติเป็นผู้ที่สร้างมนุษยชาติให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ทีนี้ยุคปัจจุบันนี้โลกร้อนปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นภัยทางธรรมชาติโศกนาฏกรรมของธรรมชาติหลายครั้งที่เกิดขึ้นก็เนื่องจากน้ำมือมนุษย์มนุษยชาติทำลายธรรมชาติก็หมายถึงว่า มนุษย์เนี่ยเนรคุณต่อผู้มีพระคุณทุ่งนาป่าเขาครับมีเสียงนกเสียงกามีเสียงสัตว์ แล้วก็เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆของพื้นบ้านภาคใต้สวัสดีพี่น้องชาวใต้ที่ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ ขอบคุณพี่น้องชาวอีสานนำด้วยครับเมื่อนี้ที่เปิดเบิ่งรายการบ้านดนตรีวิถีไทยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ากาขอบคุณพี่น้องอ่าเจ้าเหนือโตยนะเจ้า แล้วก็พี่น้องชาวภาคกลางครับทุกๆมุมของประเทศไทยและทุกสถานที่ที่ชมจานส้ม ไอ พี เอ็ม อยู่ในขณะนี้ครับรายการนี้ก็มีอยู่หลายช่วงรายการเป็นวันแรกที่แนะนำรายการเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายสอง บ่ายสองถึงบ่ายสามโมงครับเปิดชมกันได้ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์โดยกับผมน้องเดียว สุวรรณแว่นทองทำหน้าที่ตรงนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์พอจะมีเวลาจาก การพักผ่อน หลังจากแสดงหนังตะลุงช่วงค่ำกลางคืน นะครับช่วงบ่ายๆแบบนี้ก็มาทำรายการให้พี่น้องได้ชมกันทั่วประเทศ มีคำติชมรายการนะครับหรือว่าอยากจะมีแนวคิดที่ไหนมีวัฒนธรรมมีภูมิปัญญาที่ดีอยากให้เราไปถ่ายทำเพื่อเผยแพร่ทางสื่อนะครับแล้วก็เชิดชูภูมิปัญญามีคำติชมหรือว่าอยากพูดคุยก็หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับเป็นเบอร์โดยตรงของบริษัทบ้านดนตรี เคโอวาย ติดต่อสอบถามเป็นห่วงศิลปินหรือพี่น้องที่ จะติชมรายการก็ขอเชิญได้นะครับ ช่วงแรกครับกับรายการบ้านดนตรีวิถีไทยเราไปพบกับช่วงลูกทุ่งวัฒนธรรมวันนี้นำพาพี่น้องมาพบกับมโนราที่ดังที่สุดของภาคใต้นะครับสังกัดบริษัทบ้านดนตรี เคโอวาย เป็นศิลปะที่อ่อนช้อยนุ่มนวลเป็นศิลปะโบราณที่น่าอนุรักษ์และเป็น ความเชื่อที่ชาวใต้ ยึดเหนี่ยวเป็นยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับเวลามีทุกข์ก็จะบนบานศาลกล่าวมโนราและพามโนราไปรำกันนี่คือประเพณีของศิลปวัฒนธรรมภาคใต้ช่วงลูกทุ่งวัฒนธรรมครับพบกับการร่ายรำของมโนราไข่เลี่ยมสอนชัย แสดงที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลแสดงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับที่ผ่านมา ซึ่งเป็นบันทึกการแสดงสด รายการเปิดม่านบ้านดนตรีคอนเสิร์ตเปิดม่านบ้านดนตรีโชว์นะครับโดยกับผมหนังน้องเดียวแล้วก็มโนราไข่เลี่ยมเป็นเวทีรวมวัฒนธรรมครับช่วงลูกทุ่งวัฒนธรรมครับไปพบกับความบันเทิงช่วงแรกก่อนครับ เสนอช่วงลูกทุ่งวัฒนธรรมโดยบริษัท เคโอวาย ประเทศไทยจำกัด
ช่วงแรกนะครับให้ฐานชมนายพราน นี่คือนายพรานยุคใหม่ของทีมงานโซนชัยโชว์นะครับและการแต่งเนื้อแต่งตัวรวมไปถึงท่าเต้นนะครับเดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นว่าแปลกไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือน นี่คือการประยุกต์ใช้นะครับจากของดังเดิมโบราณ มาสู่ยุคสมัยใหม่ครับ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมันเว้ยเอ้าเอ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฮะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่คือการแสดงศิลปะพื้นบ้านของพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะครับที่เราได้นำมาผสมผสานกับท่าเต้นของนายพรานเขาเรียกว่าลิเกฮูลูนะครับ เออ ชัดชา ชา เฮ้ยหอบหอบหอบอ๋ออ๋อไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดเร็ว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  เออเอาตีมาตีมา เฮ้ย เฮ้อ เอาละเอาละ เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ไอ้ยา เฮ้อเฮ้อ นี่คือนางกินนารีนะครับและการแต่งเนื้อแต่งตัวเราประยุกต์ใจนะครับ ไอ้ รอยยิ้มและเสียงประมือสักครั้งนะครับต้อนรับกับมรุราไคเลียมซ่อนชัยครับ เฮ้ยยะเฮ้ยเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ โอ้ย แล่ดุมถึงว่าฝนตกตกก็ยังงามอยู่ นางโนราของเรานะครับ อ่ะ เฮ้ยยะเฮ้อเอาละเฮ้ยยะ เฮ้อเฮ้อ วันนี้ขอบคุณนะครับปุ๋ยตราเรือไวกิ้ง ผู้สนับสนุนนะครับ เอออ๋อ ขอบคุณผู้กองสมเกียรติ และก็เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ที่ให้เกียรติเข้ามาชมกับทีมงานของเรานะครับคอนเสิร์ตเปิดม่านบ้านดนตรี ไอ้ รำโอนโชยถาทีนะครับนาเล่ เออเขาเรียกว่าทาเยืองละครนะครับทานี้ อ่า การรำต่อไปนี้ครับเชื่อเหลือเกินว่าพ่อแม่พี่น้องคงจะไม่เคยเห็น เพราะเป็นการรำนะครับแบบไม่ไม่เราได้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมานี่คือการรำตะลุมบอนนะครับ สาเหตุได้ถึงได้เรียกว่าการรำตะลุมบอนเดี๋ยวมาแลกกันนะครับ นี่นายพรานสี่คนออกมานะครับไม่เทจับนางโนราเพียงคนเดียว อ่าถึงเป็นชื่อที่มาของการรำตะลุมบอนนะครับอ้าวเดอยู่เดอยู่เดข้างล่างเอ้เดอ่ะ กรุ๊ปหรือกรุ๊ปคนพนายพรานเลย เออ เอาคนแรกเขาจับแล้ว เออจับไม่ได้ลบลบลิกลบลิกโนรานะครับใช้การปลิวของร่างกายเพื่อลบลีกของการจับของนายพรานนะครับอ่ะ เออเอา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 แรงปะทะโซโนราไม่ได้อ่ะ หัวหน้าพรานหัวหน้าพรานเฮ้ย อย่าอย่า อ่า มุนโทนั่งแท่น อ่าเออ โอ้ย ลงแล้วที่ซ้ำกัน อย่าเอาชัดมาเออนายพรานน่าดึงไปดึงมาเอาเออดึงมา เออเออเฮ้ยเฮ้ยต่างฝ่ายต่างดึงกันอยู่เออจับได้ไม่ได้จับได้ไม่ได้โรเดียว เอาได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้ ตอนนี้นายพรานจิกจับนางโนราอยู่ เออ ไอ้ยะไอ้ยะ อีกขาหนึ่งแล้วนะครับ อ่า โอ้ อ่าละโอ้ เออโนรานายพรานมือตำพลือแล้วนะครับรุมจับเลยที่รุมอ่าคนหมัดข้าคนหมัดแค้น อ่านี่ไปได้ไม่ได้ จับได้ไม่ได้เออ เออ เออ โอ้ลุดแล้ว จับไม่แน่นจับไม่แน่นรุมไม่รุมไม่รุมไม่รุมกันรุมกันโอ้โอ้ เอออ่ายางโนราใช่แล้ว นะครับ เออเออเออ เออไม่รู้เสียมั่งใครเป็นใครเออเออเออรุมแล้วเอาจับก้าอยู่ไหม อยู่แล้วทีนี้อยู่แล้วเออ เออ
บ้านดนตรี วิถีไทย โดยบริษัท เคโอวาย ประเทศไทยจำกัด กลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการบ้านดนตรีวิถีไทยครับโดยกับผมหนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมหรือน้องเดียวสวนแว่นทองในนามศิลปินครับบอกแล้วว่ารายการนี้เรามาแบบธรรมชาติแบบวิถีชีวิตแบบบริบทของชาวบ้านครับ สื่อบันเทิงเชิงสร้างสรรค์ในรูปแบบร่วมด้วยช่วยกันนะครับพวกเรากับพวกเรานักรบทางวัฒนธรรมครับ วันนี้ ช่วงที่สองของรายการพี่น้องได้ชมช่วงแรกผ่านไปครับกับมนุษย์อาไคเลี่ยมสอนชัยช่วงลูกทุ่งวัฒนธรรมแล้วจะนำเอาเด็กที่มีความสามารถเหล่านี้คนที่มีความสามารถไม่ว่าจะวัยไหนก็ตามแต่จะไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยนะครับมาเสนอพี่น้องได้ชม ทั้งศิลปินที่มีค่ายและศิลปินที่ไม่สังกัดค่าย นะครับและผู้คนที่มีแนวคิดดีๆเนี่ยจะนำมาพูดคุยกับพี่น้องท่านท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ วันนี้ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับว่ารายการบ้านดนตรีวิถีไทยทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ ตั้งแต่บ่ายสองโมงถึง บ่ายสามโมงนะครับทุกวันเสาร์และอาทิตย์ช่องโชว์ใต้นะครับทางจานส้ม ไอ พี เอ็ม ครับ แล้วก็วันนี้มากันแบบธรรมชาตินะครับผู้คนก็อยู่กันแบบธรรมชาติในในในละแวกนี้จังหวัดพัทลุงนะครับที่อำเภอควนขนุน มันเป็นเรื่องธรรมดาครับมนุษย์เราเนี่ย เวลาที่เจอความร้อนมากๆก็ต้องการความเย็นนะฮะและเวลาเราเจอความเหน็บหนาวมากๆมนุษย์เราก็ต้องการความอบอุ่นเพราะฉะนั้นความอบอุ่นที่สำคัญที่สุดคือความอบอุ่นในครอบครัวภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดนะครับคือความรัก ความสามัคคีในครอบครัว ความรักความสามัคคีในชาติในแผ่นดินจะก่อเกิดได้มันต้องเกิดจากครอบครัวก่อน เริ่มต้นตั้งแต่ พ่อแม่ลูก ปู่ย่าตายายอยู่กันแบบวิถีชีวิตประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามไปมาลาไหว้ รู้จักคารวะให้เกียรติให้เกียรติต่อผู้ที่ให้เกียรติกับเรานะครับ เด็กๆเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตาความสงสารเราก็ต้องให้เกียรติเมื่อยามเจ้านายให้โอกาสเราก็ต้องให้สิ่งดีๆให้ความซื่อตรงต่อผู้ที่เราทำงานร่วมด้วยครับ อย่าลืมครับ ติชมรายการนะครับบ้านดนตรีวิถีไทยโดยกับผมหนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมซึ่งเป็นหนังตะลุง ที่พี่น้องให้กำลังใจนะครับก็หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ครับช่วงที่สองนี้ไปฟังเพลงกันสักเพลงครับอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดของ คุณสมพงษ์วงลูกคลักพี่สมพงษ์วงลูกคลักศิลปินคนนี้มีความคิดอัจฉริยะแต่งเพลงเองก็ได้แต่งเขียนเพลงเองครับและยังแต่งเขียนเพลงให้หลายๆคน นะฮะในภาคใต้เนี่ยขับร้องจะมีชื่อเสียงมาแล้วนะครับ ก็สมพงษ์วงลูกคลัก บ้านอยู่อำเภอระโนดครับจังหวัดสงขลาเป็นคนที่มีความใฝ่ฝันอยากจะทำในแนวทางของตัวเองครับลองไปฟังแนวเพลงนี้ดูครับ กับยุคสังคมปัจจุบันครับผลงานเพลงเห่อเกาหลีครับชุดใหม่ล่าสุดเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงต่อไปครับ
ว่าอ้ออ้อว่าอ้อแอมันชอบหลีชอบแลมันยิ่งแย่เข้าทุกวันคนไทย มาจะกล่าวบทไปว่าเด็กไทยยุคนี้มันชอบเฮอเกาหลีมาโชนี่โชนั่นละเธอไม่เห็นของเดิมจมูกเสริมเติมเต่ามันท่าหนาข้าวข้าวไว้เหมือนสาวเกาหลี มันทำฟันใส่สกรูมาเจาะนูเจาะนี่มันเจาะหูเจาะ ตรงที่สะดือมันชอบของโดนโดนทางไอโฟนไอแพดมันชอบยุงชอบพูดเท็จไม่น่าฟัง ไปรำไปเรียนแต่ไม่ไปเรียนดอกนาเขียนคิ้วเขียนตาละลากับชายทั่วไป แอบฟงแอบแบวแนวแนวเรตติ้งกระจายเด็กยุคออนไลน์จะเตรียมสไตล์เกาหลี ว่าถอยจ้าว่าชายมันชอบหลีชอบและมันยิ่งแย่เข้าทุกวันคนไทย มันทำฟันใส่สักครู่มาเจาะนูเจาะนี่มันเจาะหูเจาะ ตรงที่สะดือมันชอบของโดนโดนทางไอโฟนไอแพดมันชอบยุ่งชอบพูดเท็จไม่น่าฟัง ไปรำไปเรียนแต่ไม่ไปเรียนดอกนาเขียนคิ้วเขียนตาละลากับชายทั่วไป แอบฟงแอบแบวแนวแนวเรตติ้งกระจายเด็กยุคออนไลน์จะเต็มสไตล์เกาหลี สังคมทุกวันมันเข้ากันวิบัติน่าสวยใจจัดนัดเข้าทุกวันไม่ชอบของดีมาชอบลี่ชอบแล่เล่นบีบีแล้วไม่ห่วงของสำคัญทั้งอรอดุกดิกมันชอบคลิกชอบแชทมันโชว์เต้าโจดยอบเช็ดกันทั้งวัน ประเทศไทยสมัยนี้รวมเลือดเนื้อกับเกาหลีมันลืมว่ามีเผ่าพันธุ์ ว่าถอยจ้าว่าชาเอมันชอบหลีชอบแลมันยิ่งแย่เข้าทุกวัน ว่าถอยจ้าว่าชาเอมันชอบหลีชอบแลว่าเดี๋ยวจะแก่กันไม่ทันเศร้าใจ บ้านดนตรี วิถีไทย
โดยบริษัท เคโอวาย ประเทศไทยจำกัด